คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ลง มาดูใบแรกนะผมดับบนทุกหลักนะผมของผังเลขนะครับ งวดที่แล้วหวยออก ห้าหนึ่งเจ็ดนะผมก็หลุดนะครับ หลุดติดต่อกันมาสองงวดแล้วนะครับผมของผังเลขนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับบน ทุกหลักสี่นะครับ ดับบนของผังเลขงวดนี้ให้ดับสี่นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับผม มาดูดับบนทุกหลักนะผมของอาจารย์พลอยลี่นะผมหรือเจ้าสัวพันล้าน วี พี นะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบนทุกหลักสองนะผมดับผ่านนะครับ หวยออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับบนทุกหลักห้านะครับ ดับบนห้านะครับงวดนี้ของอาจารย์พลอยลี่นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผม มาดูดับบนทุกหลักนะผมของอาจารย์ยาทิพย์นะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบนทุกหลักศูนย์นะครับผมดับผ่านนะครับ หวยออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับบนทุกหลักห้านะครับ ดับบนห้านะครับผมของอาจารย์ยาทิพย์งวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับบนทุกหลักนะผม ของอาจารย์ชนะพลนะครับ หรือดับสายแข่งนะผมสถิตินะครับผมย้อนหลังนะครับเก้างวดนะผมยังไม่เคยหลุดนะครับ ของอาจารย์ชนะพลนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับแปดนะครับผมดับผ่านนะครับหวยออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับบนทุกหลัก ศูนย์นะครับ ดับบนศูนย์นะครับงวดนี้ของอาจารย์ชนะพล เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับบนทุกหลักนะผมของอาจารย์อินทรนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบนทุกหลักสามนะครับผมดับผ่านนะครับ หวยออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับบนทุกหลักศูนย์นะครับ ดับบนศูนย์นะครับของอาจารย์อินทรงวดนี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับท่านผู้ชม มาดูดับบนทุกหลักนะผมของอาจารย์เวียงพิงนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบนทุกหลักหนึ่งนะครับผม หลุดนะครับงวดที่แล้วไม่ออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับบนทุกหลักแปดนะครับ ดับบนแปดนะครับงวดนี้ของอาจารย์เวียงพิงเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับบนทุกหลักนะผมของแอดกี้นะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบนทุกหลักสามนะครับผมดับผ่านนะครับหวยออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับบนทุกหลักแปดนะครับ ดับบนแปดนะครับงวดนี้ของแอดกี้นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับอีกใบนะผมของแอดกี้นะครับ มาดูดับบนทุกหลักนะผมของเลือกฉันว่านางพญานะครับ งวดนี้นะผมจานให้ดับบนทุกหลักแปดนะครับ ดับบนแปดนะผมของเรียกฉันว่านางพญางวดนี้นะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับท่านผู้ชม มาดูดับบนทุกหลักนะผมของ อาจารย์ต่อกฤษณะนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบนทุกหลักสามนะผมดับผ่านนะครับหวยออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับบนทุกหลักแปดนะครับ ดับบนแปดนะครับงวดนี้ของอาจารย์ต่อกฤษณะ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับบนทุกหลักนะผมของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบนทุกหลักสองนะผมดับผ่านนะครับหวยออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์หนุ่มให้ดับบนทุกหลัก หกนะครับ ดับบนหกนะผมของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่งวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับบนทุกหลักนะผมของอาจารย์นิธิณเมืองย่านะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบนทุกหลักสองนะผมดับผ่านนะครับงวดที่แล้ว หวยออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับบนทุกหลักหกนะครับ ดับบนหกนะครับผมของอาจารย์นิธิณเมืองย่างวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับสิบหน่วยบนนะผมของใบไผ่สีทองนะครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบนศูนย์นะผมดับผ่านนะครับ หวยออกบนหนึ่งเจ็ดนะครับงวดที่แล้ว ตามกันต่อนะครับงวดนี้ อาจารย์ให้ดับสิบหน่วยบนสองนะครับ ดับสิบหน่วยบนสองนะครับงวดนี้ของใบไผ่สีทอง เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับบนทุกหลักนะผมของใบหนาดนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับบนทุกหลักหกนะครับผมดับผ่านนะครับหวยออกห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้ดับบนทุกหลักสองนะผมของใบหนาดนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับท่านผู้ชม มาดูดับสิบหน่วยบนนะผมของอาจารย์โกสัมพีนะครับ งวดที่แล้วอาจารย์ให้ดับสิบหน่วยบนสามนะผมดับผ่านนะครับ หวยออก บนหนึ่งเจ็ดนะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์ให้ดับสิบหน่วยบนเจ็ดนะครับ ไม่มีเจ็ดมาหลักสิบหลักหน่วยบนงวดนี้นะผมของอาจารย์โกสัมพี เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ มาดูดับสองตัวบนนะผม หรือดับคู่บนสิบชุดนะผมของอาจารย์เก้านะครับ งวดที่แล้วหวยออกบนหนึ่งเจ็ดนะผมอาจารย์ก็ให้ดับสองตัวบนผ่านนะครับ ตามกันต่อนะครับงวดนี้อาจารย์ให้ดับสองตัวบนมานะครับสองศูนย์นะครับสามสามนะครับ สี่หกนะครับห้าเก้านะครับหกสองนะครับเจ็ดห้านะครับแปดแปดนะครับ เก้าหนึ่งนะครับศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับอาจารย์ให้ดับสองตัวบนงวดนี้ ดับตรงๆนะผมของอาจารย์เก้านะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับดับคู่บนสิบชุดนะผม มาดูดับ สามตัวบนนะผมของอาจารย์นิธิณเมืองย่านะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับสามตัวบนมานะครับห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ หกหกแปดนะครับเจ็ดสองสี่นะครับแปดเก้าหกนะครับ เก้าเจ็ดห้านะครับศูนย์หกสองนะครับหนึ่งหกแปดนะครับ สองเจ็ดสี่นะครับสามเก้าหนึ่งนะครับสี่สองศูนย์นะครับ ห้าหกสองนะครับหกหนึ่งแปดนะครับเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ แปดหกสี่แปดสี่หกนะครับเก้าสองศูนย์นะครับศูนย์หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสามนะครับสองสองสี่นะครับสามสี่หกแล้วก็สี่เจ็ดศูนย์นะครับอาจารย์ให้ดับสามตัวบนนะครับ ดับตรงๆนะผมของอาจารย์นิธิณเมืองย่านะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะผมกับสูตรดับสามตัวบนตรงๆนะผมของอาจารย์นิธิ มาดูสูตรดับสามตัวบนนะผมของอาจารย์แอปเปิลนะครับ งวดนี้นะผมอาจารย์ให้ดับสามตัวบนนะผมไปกลับนะครับ อาจารย์ให้ดับสามตัวบนมานะครับ หนึ่งสองสามนะครับหนึ่งสองเก้านะครับหนึ่งสามห้านะครับหนึ่งสามแปดนะครับหนึ่งสามเก้านะครับ หนึ่งสี่เก้านะครับหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าเจ็ดนะครับสองสามสี่นะครับ สองห้าหกสามสี่ห้าสามสี่หกสามห้าหกนะครับ สามห้าเจ็ดสี่ห้าหก นะครับ ห้าหกเจ็ดห้าหกแปดห้าหกเก้านะครับห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดเก้าหกเจ็ดแปดนะครับ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสามนะครับศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์สองสามนะครับศูนย์สองเก้าศูนย์ห้าหกแล้วก็ศูนย์แปดเก้านะครับอาจารย์ให้ดับสามตัวบนนะครับงวดนี้ ก็เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับผมก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ